สวัสดีเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพามาชมหมายนี้ครับ หมายข้างทางครับ แต่ก็ติดข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาห่วงเขาก็ไม่ไล่นะครับ แต่มันเป็นร่องน้ำนะครับ ที่มันไหลลงมาแล้วก็ผ่านถนนอีกด้านครับ เลาะชายเขาไปทางนู้นครับ เดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าครับ คือปลาอะไรครับ ถ้าจะกัดหลายตัวแล้ว แต่มันจะระแวงระแวง ดันน้ำตามทุกไม้เลยครับ ไม่กัดครับ กัดแล้วครับ อยู่แล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ไปดูสายปลานะครับ ตัวนี้มันโฉบมากัดเลยนะครับ นี่ครับเป็นสายปลา อ้วนๆเลยครับ ยังอยู่ที่หมายเดิมครับ <coughs> เดี๋ยวไปชมกันต่อดีกว่าครับ จะได้ตัวเพิ่มด้วยครับ ปลาโคตรเยอะเลยครับ ดันน้ำตามทีสองตัว เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าครับ เห็นตัวเลยครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ กัดแล้วครับ อยู่แล้วครับ โอ้โห ตัวนี้มีไซส์ครับ มาดูไซส์มันครับ เสียวหลุดมากเลยครับเนี่ย ไซส์น่าจะเป็นโลครับ ลงไปเอาอีกนิดดีกว่าครับ โอ้โห น่าจะได้โลอยู่ครับ ยกข้ามมานี่เลย ไม่หักนะครับ คันอย่าหักนะครับ ถ้าหักก็เสียชื่อเลยครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับ มีเป็นโลแน่ๆครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูไซส์ปลาครับ ดูว่าใหญ่แค่ไหนครับ นี่นะครับไซส์ปลา สักครู่เดียวครับ ใหญ่จริงครับ ไซส์เป็นโลแน่ๆครับตัวนี้ นี่ครับไซส์ปลา โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพาน้าไปชมกันต่อเลยครับกับหมายนี้ ดูซิว่าตรงนี้จะได้ปลาสักกี่ตัวครับ ก่อนหน้านี้2 แต้มแล้วครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยครับ มีปลาดันน้ำตามทุกไม้ครับ กัดแล้วครับ วัดดูครับอยู่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากับหมายนี้ นี่ครับไซส์ปลา ยังไงก็รบกวนฝากช่องด้วยกันนะครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับนี่แต้มที่3แล้วครับกับหมายนี้